สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้โดนัทจะมาพูดถึงการทำ portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ แฟ้มสะสมผลงานสำคัญยังไง เดี๋ยวโดนัทจะมาเล่าให้ฟัง เพราะโดนัทได้ศึกษาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มาบ้าง แล้วก็สรุปได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้การสอบเข้ามหาวิทยาลัย จะมีการสอบแบบใหม่ด้วยระบบ TCAS ซึ่งระบบ TCAS ก็จะแบ่งออกเป็น 5 รอบด้วยกัน รอบที่ 1 รอบส่ง portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานนะคะ ในระบบนี้จะไม่มีการสอบข้อเขียน ข้อมูลในพอร์ตของเราไม่จำเป็นต้องมีแค่ผลการเรียนนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเราผลการเรียนไม่ดี แต่มีกิจกรรมเยอะแยะเลย นั่นแหละค่ะ เราจะนำเสนอส่วนอื่นๆ ที่นอกเหนือจากผลการเรียน เช่น ความสามารถ ผลงาน ดนตรี กีฬา จิตอาสา ใบเกียรติคุณต่างๆ ก็นำเสนอมาให้หมดเลยนะคะ และวิธีการยื่น เราจะยื่นแบบเป็นรูปเล่มก็ได้ หรือยื่นแบบออนไลน์ก็ได้ แต่ต้องดูด้วยว่ามหาวิทยาลัยไหนเขารับบ้าง เพราะบางที่ก็ไม่เปิดรับการยื่นพอร์ตในรอบแรกนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตัวสอบในแบบอื่นด้วย รอบที่ 2 รอบโควต้านะคะ รอบที่ 3 รอบรับตรง ก็จะดูคะแนนเปอร์เซ็นต์ของ GAT PAT O-NET วิชาสามัญนะคะ รอบที่ 4 รอบ Admission ก็จะใช้เกณฑ์คะแนนของ GPAT รอบที่ 5 รอบรับตรงอิสระ แต่ละมหาวิทยาลัยมีประกาศของแต่ละสาขาวิชาว่ารับกี่คน เพื่อนๆก็ต้องติดตามข่าวสารจากมหาวิทยาลัยนั้นๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงการโชว์ portfolio ของโดนัทบ้าง ทำไมโดนัทถึงเตรียมตัวทำพอร์ตเร็ว เพราะเราเพิ่งอยู่ม.3 เองนะคะ เพราะคุณแม่เนี่ยกลัวจะลืมว่าโดนัทมีผลงาน หรือการร่วมกิจกรรม ร่วมการแข่งขันอะไรมาบ้าง ก็เลยทยอยทำไว้ก่อนค่ะ พอใกล้ๆที่จะถึงเวลาต้องใช้ จะได้ไม่ฉุกละหุกมากค่ะสำหรับวิธีการทำ portfolio รูปแบบต่างๆ ข้อมูลที่จะใส่ในพอร์ตมีอะไรกันบ้าง เพื่อนจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย ส่วนของโดนัทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง พอจะให้เพื่อนๆนำไปเป็นไอเดียมากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลย หน้าแรกของโดนัทนะคะก็จะเขียนว่า Portfolio แล้วก็มีชื่อจริง แล้วก็สถานที่ศึกษานะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นคำนำนะ ก็จะเขียนว่าแฟ้มสะสมผลงานนี้ข้าพเจ้าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนนำเสนอเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว blah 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 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่อไป จะเขียนว่าสารบัญนะคะ ก็จะเขียนว่า part 1 part 2 part 3มีอะไรบ้างเนาะ part 1ของโดนัทจะมีประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติการศึกษานะคะ ประวัติส่วนตัวก็จะให้เขียนชื่อชื่อเล่น ที่อยู่ พ่อแม่ทำอาชีพอะไร คติประจำใจ แล้วก็สามารถใส่ความสามารถพิเศษไปได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ของโดนัทก็มีด้านดนตรีด้าน เต้น ด้านกีฬานะคะ ข้อมูลการติดต่อ ก็ใส่พวก IG Line Facebook แล้วก็เบอร์โทรไปนะประวัติการศึกษาก็เขียนว่าระดับชั้นไหนเราเรียนที่โรงเรียนอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็การศึกษานะคะ ก็เขียนว่าพศไหนเราเรียนโรงเรียนอะไรบ้าง ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็น part ที่ 2 แล้วนะคะ จะเขียนว่าผลงานและกิจกรรม แล้วก็ใส่ผลงานมาเยอะมากๆนะ อันนี้ก็ไปแข่งยิมนาสติกมาบ้าง แข่งบัลเล่ต์มาบ้าง แล้วก็เข้าร่วมการอวยพรปีใหม่รายการสตาร์คิดของอาต้อยนะคะ ไปโชว์เปิดงาน ไปแข่งเต้นก็ใส่มาทั้งหมดเลย แข่งแจ๊ส มีแข่งศิลปะด้วยนะคะ แล้วก็ไปเข้าค่ายยิวพุทธมา อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น ไปแข่งเต้นนะที่ฟิลิปปินส์นะคะ ได้อันดับที่ 4 มา part ที่ 3 เกียรติบัตรโดนัทก็จะใส่มาทั้งหมดเลยว่าโดนัทมีอะไรบ้าง ทั้งบัลเล่ต์เปียโน แจ๊ส อะไรประมาณนี้นะคะ เยอะมากๆ และหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเขียนว่า thank you นี่ประมาณนี้เลย นี่นะคะเป็น portfolio ของโดนัทที่จะเริ่มทำจริงจังกว่าจะถึงม.5 ม.6 คงจะเยอะกว่านี้แน่ๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆ ลองทำพอร์ตกันไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาใช้จริงจังจะได้พร้อมนำเสนอเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ